ผัดแห้ง
ค่ะ ผัดแห้งนะคะ
พริกแกงเขียวหวาน
ค่ะ แกงเขียวหวานต้องออกหวานนิดๆนะคะ อย่าหวานมาก
สีสันหน้าตาครับแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชมอันนี้ออกเข้มข้นมากเลยครับ
ค่ะ เข้มข้นนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมแม่
ค่ะ
ที่นี่เขาเลิกวันที่สิบเจ็ดอ่ะ
ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาเริ่มเริ่มกันวันไหน
อืมแต่เมื่อก่อนแม่อยู่ชลบุรีครับโอ้โห
โอ้สิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบแล้วแต่
ยี่สิบยี่สิบสอง
ใช่แล้วแต่ที่ไหนเขาไหลวันไหน
อืม
จะไม่เหมือนกัน
แล้วที่สุพรรณนะเขาไหลไหม
ที่สุพรรณก็ไหลเหมือนกัน ก็แล้วแต่เหมือนกัน แล้วแต่เขาจะไหลวันสิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ย แล้วแต่เหมือนกัน
อ๋อ
อยากส่งน้ำพระ แต่แถวสุพรรณเขาจะเรียกส่งน้ำพระ
อ๋อเหรอครับ
ถึงถึงเวลาก็ไปจะไปส่งน้ำพระก่อนเลยนี้ พวกประชาชนก็จะเล่นสงกรานต์กัน
อ๋อ
เราก็จะมีพระที่วัดเขาจะมานั่งเรียงให้ประชาชนอะ ลดลดมือลดมือพระ
อ๋อเป็นอย่างเงี้ยทุกปีใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ใช่ใช่แถวแถวสุพรรณจะเป็นแบบนั้น
โอ้โห
เขาเรียกส่งน้ำพระ
อืม
แต่ไม่ใช่พระพุทธรูปเอาพระพระเป็นๆเลย <laughs> แถวนู้นก็จะเป็นแบบนั้น
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
โอเคครับแล้ววันนี้นะครับวันปิดท้ายสงกรานต์มีเมนูเด็ดอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
คืออะไรครับ
วันนี้คุณยายจะทำแกงเขียวหวานไก่ผัดแห้งนะคะ
อุ้ยผัดแห้ง
ค่ะผัดแห้งนะคะ
อืม
นี่นะคะของคุณยายก็จะมี
มีอะไรบ้างครับแม่
หัวกะทิหนึ่งถ้วยนะคะ
ครับ
ไม่ถึงถ้วยดีนะคะหางกะทินิดหน่อยนะคะนี่นะคะ
อืม
แล้วก็จะมีพริกแกงเขียวหวานนี่ค่ะคุณยายซื้อมาห่อหนึ่งนะคะซองสิบบาทนะคะเอาหมดเลยเพื่อความเข้มข้น
อืม
มีผงปรุงรสหนึ่งช้อนชาน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชานะคะนี่นะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีพริกแดงจินดา แดงหนึ่งเม็ดแล้วก็จะมีพริกอ่อนหนึ่งเม็ดนะคะมีใบมะกรูดค่ะอันนี้มะเขืออ่อนกับมะเขือ
อืม
พวงของคุณยายนะคะ
อืม
จะมีใบโหระพานะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะไก่ของเรา
ประมาณครึ่งโลเลยเนี่ย
เนื้อ ค่ะ ครึ่งโลค่ะ
โอ้โห
อืมมาค่ะคุณยาย
ลุยเลยครับ
คุณยายจะเปิดแก๊สแล้วนะคะ
โอ้โห
วันนี้วันสุดท้ายของสงกรานต์แล้วนะคะ
สรุปว่า สรุปว่าเราจะพักแต่แม่ไม่พักนะครับ
คุณยายไม่อยากพักนะคะเพราะว่าคุณยายต้องทำให้ลูกกินอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ไปไหนกันก็ทำกับข้าวให้ลูกกินมาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่หัวกะทิลงไปเคี่ยวก่อนนะคะ
<laughs> นี่ อืมหัวกะหัวกะทินะครับ
นี่ค่ะ
เป็นผัดแห้งใช่ไหมแม่
ค่ะผัดแห้งค่ะ
มันจะมีน้ำนิดๆใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ไม่ถึงกับเจิงเหมือนแกงเขียวหวานปกติ
ใช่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 จะมีน้ำนิดๆหน่อยๆค่ะ
อืมพอเดาได้แล้วครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราให้กะทิเราแตกมันก่อนนะคะค่อยเอาพริกใส่
มาดูกันครับ ครับผม
นี่นะคะ หัวกะทิของคุณยายเดือดแล้วนะคะ
อืมครับ
ค่ะคุณยายจะใส่พริกลงไปนะคะ
พริกแกงเขียวหวาน
ค่ะ
เลือกร้านที่ชอบครับคุณผู้ชม
ค่ะ อันนี้หอมมาก
อืมก็เป็นแบบสำเร็จนี่นะครับ
ค่ะ นี่คุณยายลดไฟไว้นะคะ เดี๋ยวกะทิจะไหม้
อ๋อครับอันนี้แม่ใช้เป็น
ค่ะ
ไฟ
เรา
กลางค่อนอ่อนนะครับ
ผัดพริกไปเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยค่อยๆเติมหัวกะทิลงไปนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เนี่ยกลิ่นพริกแกงเขียวหวานเนี่ยครับเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ เจ้านี้อร่อยนะคะ <coughs> คุณยายกินประจำแต่ถ้าบางเจ้าเราเอามาเราต้องมาเติมตำตำพริกตำพริกสดใส่
อืม อืม
ด้วย อันนี้แต่อันนี้เข้มข้นนะคะ คุณยายซื้อมาหลายรอบแล้ว
คือแกงเขียวหวานเนี่ยถ้าจะให้ถูกปากของเราเราก็ต้องหาชิมพริกแกงไปเลยเนาะแม่เนาะแล้วก็มันจบที่เจ้าไหนก็คือเจ้านั้นนะครับ <laughs> อ๋อนี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใส่
อื้อหือ
เดี๋ยวคุณยายจะใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ เพื่อให้เขาละลาย
นี่น้ำตาลมะพร้าวครับผม
ค่ะ เพื่อให้เขาละลายก่อน
อืมเติมหางกะทิครับ
เติมลงไปได้เรื่อยๆนะคะ
อืม
นี่ค่ะ แกงของคุณยายเริ่มหอมแล้วนะคะ คุณยายก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ
โอ้โหเด็ดมาก
ค่ะ แกงเขียวหวานต้องออกหวานนิดๆนะคะ อย่าหวานมาก หวานนิด
อืมออกหวานนิดๆพอ
ๆค่ะ
ยิ่งเป็นแกงเขียวหวานอย่างนี้นะครับต้องไม่หวานโดดนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ต้องไม่หวานโดด ค่ะ คุณยายก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ
ผงปรุงรสครับผม
ค่ะ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลาอืมปรุงรสสองอย่างเอง
ค่ะ นี่นะคะ
ครับแม่ก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยว ค่ะ ค่อยๆเติมหางกะทิลงไปนะคะ เพื่อให้ไก่ของเราสุก แล้วเราเหลือนะ หัวกะทิไว้น้อยนึงค่ะ เอาไว้หยอดตอนสุดท้ายนะคะ
อ๋อครับโอ้โห
เดี๋ยวคุณยายขอแตะชิมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อืม หวานหน่อยๆเค็มนิดๆนะคะ เดี๋ยวเรา
พอดีหรือยังแม่
พอดีแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆเติม หางกะทิไปนะคะเคี่ยวให้ไก่เราสุกนะคะ เพราะไม่งั้นไก่ของเราจะไม่สุก
อืมครับผม
ประมาณนี้พอนะคะ น้ำ
อืม นี่เหลือหัวกะทิหางกะทินะครับ
ค่ะ
อืมใส่ไม่หมด
เดี๋ยว
แนวผัดแห้งนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ คุณยายจะเอามะเขือใส่แล้วนะคะ
มะเขืออ่อน
ค่ะ
กับมะแขว้ง
<laughs>
บ้านผมเรียกมะแขว้ง
เหรอ
แม่เรียกมะเขือพวงใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นี่บ้านผมเรียกมะแขว้งนะครับมะแขว้ง
อืม
นี่ครับคุณผู้ชม แกงเขียวหวานก็ต้องสองอย่างนี่แหละเนาะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูแกงไตปลาของคุณยายยังคะ
อ่า
วันนี้ลูก วันนี้ลูกบอกว่าให้แกงให้กินใหม่ค่ะ วันนี้ลูกติดใจ
อ่าใช่ครับอื้อหือ
วันนี้หลานๆมาด้วยนะคะ
ติดใจ
วันนี้ส่งท้าย ส่งท้ายวันสงกรานต์นะคะ พวกหลานๆมาบอกให้แกงให้กินหน่อย
อืม ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะแกงอีก
<laughs> อร่อยจริงนะแกงไตปลาของแม่โอ้โห
<laughs> ค่ะ
ผมกินทั้งวันเลยครับเที่ยวกินอยู่นั่นอ่ะ
<laughs> ลูกกินสองวันติดเลยนะคะ กินจนหมดนะคะ
อืม
ใบมะกรูดของคุณยาย
ใบมะกรูดครับผม
ฉีก ฉีกฉีกใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราผัดให้มะเขือสุกนิดหน่อยนะคะ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะดำ
อืม
นี่นะคะ คุณยายจะใส่พริกลงไปนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาไว้โรยหน้านิดหน่อยนะคะ
โอ้โห เพิ่มสีสันครับ
ค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ
อันนี้สีสันหน้าตาครับแล้วก็กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายจะใส่หัวกะทิลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความ
อืม
เข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห
ใส่หมดเลยก็แล้วกัน หัวกะทิจะได้ความเข้มข้น
โอ้โห
นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
หอมมากครับคุณผู้ชม
นะคะ คุณยายจะใส่ใบโหระพาแล้วนะคะ
โหระพา
ค่ะ
ฮ่าฮ่า
ส่วนของคุณยายเองนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้อแล้วนะคะ
อืม
<laughs> คุณยายมีสวนเองแล้วค่ะ กำลังแตกเต็มเลย นี่นะคะ
ใบโหระพาเนี่ยโอ้โหบางทีเราจะใช้ไม่มี
ค่ะ
<laughs> กับใบแมงลักเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ใบแมงลักของคุณยายก็งามมากเลยค่ะ นี่นะคะ แต่เราต้องผัดใบโหระพาให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเอาขึ้นอ่ะใบโหระพาของเขาจะได้ไม่ดำนะคะ
อ๋อครับ
ถ้าถ้าถ้าเราเอาลงแล้วเอาขึ้นเลยอ่ะเวลาเราตักขึ้นมา ใบโหระพาของเขาจะดำนะคะ
อืม
มาค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ แกงเขียวหวานไก่ผัดแห้งของคุณยายนะคะ นี่ค่ะ คุณยายจะตักใส่ชามแล้วนะคะ วันนี้ชามใหญ่เลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ถ้วยเดียวไปเลยนะ
ค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยครับคุณผู้ชม เป็นเขียวหวานไก่ผัดแห้งนะครับอืม โอ้โหทุกเม็ดครับ นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
เหมาะมาก โอ้โหถ้วยสวยด้วยครับ
นี่นะคะ
<laughs> นี
นี่ค่ะมาค่ะ
่ สุดยอดครับ เป็นแกงเขียวหวานไก่ผัดแห้งหน้าตาดีมากเลยครับมาครับ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
แกงเขียวหวานไก่ ผัดแห้งสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ นี่นะคะ อืม เน้นๆเลยนะคะ นี่นะคะ
อืม
ว้าว
ของดีน่ากินนะครับ <laughs> ผมน้ำลายไหลแล้วหิวข้าว
<laughs>
เป็นไงแม่
อืม อร่อยนะคะ เค็มนิดๆ หวานหน่อยๆนะคะ ไม่หวานมาก แกงเขียวหวานอย่าหวานมากนะคะ แล้วก็พริกแกงเขาเอาหอมมากเลยค่ะ อร่อย
อื้อหือ
เข้มข้นมากเลยนะคะ เข้มข้น อร่อยคนละแบบกับอย่างน้ำนะคะ ถ้าเกิดอย่างแห้งอ่ะ
อืม
อร่อยคนละแบบ
น่าชิมครับโอ้โหนี่ครับ
ค่ะ อร่อยเข้มข้นนะคะ
สีสันหน้าตานะครับ มาผมมาลองชิมเลยครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
มาค่ะ หอม หอม ฟัน ฟันกุ่นเลยนะคะ
อืม
<laughs> หนูระวังนะมันร้อนนะลูก
นี่ครับ
ยายชอบกินกับมะเขือ
ควัน
อืม อันนี้จะต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆนะอร่อยมาก
อื้อหือ
คนละรสกับคนละกินแล้วเหมือนแบบ คนละไอ้นี่กับอย่างเป็นน้ำเนาะอันนี้เขาเข้มข้นมาก
อืม หือแม่ ผมว่าอย่างนี้เหมาะเหมาะนะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆใช่ใช่
เหมาะคนละแบบกับแบบน้ำ แบบน้ำนี่จะจะรู้สึกเลยว่ามันจะจืดกว่านี้
ใช่
อันนี้ออกเข้มข้นมากเลยครับ
เข้มข้นนะคะ
กลิ่นพริกแกงนะครับ ออกสุด
ค่ะ
ๆ อืม อืม
แล้วก็หอมใบมะกรูดด้วยหอมใบโหระพา
อืม ผมว่าแบบนี้อร่อยเข้มข้นกว่า
ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเราทำแบบน้ำอ่ะ
มันจะนัว
เราก็ชอบกินกับขนมจีนนะเนาะ
เพราะ ใช่ใช่เราราดข้าวราดขนมจีนอะไรเป็นน้ำๆอย่างนั้นนะอร่อยแต่อันนี้สำหรับข้าวแบบข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะอันเนี้ย
อืม อืม นี่เข้มข้นแม่เข้มข้นออกแนวเข้มข้นเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นหัวกะทิไงก็เลยเข้มข้นอร่อย
อืม หัวกะทิแล้วมันผัดแห้งอีกทีนะครับคุณผู้ชม
ใช่
อืมอืม
เนาะ
อร่อย
อร่อย
ผมพริกถึงๆอ่ะอันเนี้ย อืม
<laughs> ทำง่ายๆนะคะคุณท่านผู้ชม วันนี้ส่งท้ายวันสงกรานต์แล้วเอาอะไรที่มันน่าทานน่าทานมาทำให้ดูนะคะ
อืม อืมก็น่าทานทุกวันนะ
<laughs> ทำให้ลูก <laughs> ทำให้ลูกกินด้วยนะคะ
<laughs> ช่วงนี้พัตเตอร์ไม่ตื่นตอนเช้าเลยครับคุณผู้ชม กว่าจะนอนนะครับ ดึกมากเลยครับ
ใช่ค่ะมัวแต่ห่วงเล่น
ไม่ออกมาเลยอ่ะ
ห่วงเล่นมาก
ห่วงเล่น ตอบเพราะเขาหมดแรงตอนกลางวัน
เพราะใช่เขาเล่นน้ำ
เล่นน้ำอะไรอีก
เมื่อวานนี้เขาว่ายน้ำทั้งวันนะคะเล่นน้ำอ่างน้ำเลยหมดแรง
อืม อร่อยมากผมชอบรสชาติแบบนี้เลยอ่ะ
เข้ม เข้มข้น
อืมเข้มข้นนะครับ
ใช่แกงเขียวหวานเราอะอย่าหวานมากนะคะเอาหวานน้อยๆพอกับเค็มน้อยๆถ้าเราหวานเกินไปมันจะไม่อร่อยอะแม่ว่านะพูดถึงว่านะถ้าหวานเกิน
อืม อืมอืม โหแต่สูตรนี้คือเหมาะจริง
ใช่ใช่
ได้เที่ยวกินทั้งวันอีกแล้วครับคุณผู้ชม
<laughs> ลูกไม่ได้ทำอะไรนะคะวันนี้
อืม
วันยังหยุดอยู่วันนี้วันสุดท้ายเดี๋ยวกินทั้งวันแหละค่ะ
อืมโอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมครับคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะวันนี้ แกงเขียวหวานไก่ผัดแห้งของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
ครับ แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ส่งท้ายด้วยนะครับ
ส่งท้าย ค่ะขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นะครับ ตื่นหรือยังครับ
ยังไม่ตื่นเลย
<laughs> ทำไมไม่ไปหลังบ้านหาคุณผู้ชมบ้างอะลูก
พัตตาพัตตาไม่สบายพัตตาเป็นตัวร้อน
อ๋อ ตัวร้อนเหรอลูก
ป้าขอกินน้ำหน่อยจะได้ พัตตาจะได้เย็น